สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาสามสูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับมาฝากกันนะครับในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมนะครับ ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตรนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ของงวดที่แล้วสูตรนี้ลงไว้เทียบชนกันนะครับชนกันที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ แต่ผลรางวัลที่ออกหนึ่งเจ็ดนะครับหลักหน่วยนะครับคือเลขเจ็ดนะครับสูตรนี้เข้ามา สูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามาเราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาตามต่อนะครับ เป็นแนวทางในงวดต่อไปนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับถ้า เอามาชนกันทั้งสามสูตรนะครับ จากงวดที่ออกศูนย์เก้านะครับเพราะว่าสองสูตรใหม่ที่ จะเอามาเทียบชนเข้ามาจากงวดนี้นะครับศูนย์เก้า งวดแรกนี้ก็จะชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับ ศูนย์เก้าหลักหน่วยนะครับคือเลขเก้า ชนกันสามกับสี่ออกสี่ สามนะครับหลักหน่วยคือเลขสาม ชนกันหกกับเก้านะครับออกเจ็ด เก้าหลักหน่วยคือเลขเก้า ชนกันแปดกับหนึ่งนะครับออกเจ็ด แปด เลขแปดเข้ามา ชนกันศูนย์กับสามออกเก้า ศูนย์ เลขศูนย์เข้ามา ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวออกเจ็ด เก้านะครับ เลขเก้าเข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้าสามสูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับหลักหน่วยล่าง อันนี้เป็นอดีตเป็นสถิตินะครับเจ็ดงวดนะครับของสองสูตรใหม่นะครับ เรามาดูสูตรเก่านะครับสูตรเก่านี้เข้ามาก่อนสองงวดนะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกแปด เก้า สูตรนี้เข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดติดนะครับ ที่เห็นผลงานก็สองงวดล่าสุดนะครับ ของงวดที่แล้วหนึ่ง เจ็ดนะครับเลขเจ็ดเข้ามาหลักหน่วย ของงวดนี้นะครับสูตรเก่าตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักพันบวกด้วยหลักหน่วยบน หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักพัน ก็คือเลขศูนย์ หน่วยบนเลขหก หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสามนะครับศูนย์บวกหกบวกสามได้เก้า เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็น สอง ห้า แปด หนึ่ง ทั้งหมดห้าตัวนะครับสูตรนี้สิบหกพค หกเจ็ด จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ ในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง เรามาดูสูตรใหม่นะครับ ที่จะเอามาเทียบชนนะครับ สถิติจากงวดที่ออกศูนย์ เก้านะครับงวดแรกศูนย์บวกเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ดศูนย์นี้เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ตัวตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า บวกกันแล้วได้สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสาม บวกกันแล้วได้หก เจ็ด แปด เก้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า บวกกันแล้วได้แปดนะครับเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับกับรางวัลที่ออกเจ็ด แปด บวกกันแล้วได้ยี่สิบนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับเอาตัวท้าย ตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับออกเจ็ด เก้า ของงวดที่ผ่านมาสี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ดได้เลขเจ็ดเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เลขเจ็ดเข้ามา ของงวดนี้ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหกได้เลขหก เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบหก พคหกเจ็ด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับหลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหมื่นนะครับตัวแรกแล้วก็หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง สูตรที่สามนะครับ สองสูตรนี้เข้ามาพร้อมกันนะครับสถิติจากงวดที่ออกศูนย์ เก้านะครับ งวดแรก หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกห้าเป็น สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามสูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มสี่ตัวเหมือนกันสาม หก เก้า สองนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า บวกกันแล้วนะครับได้สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับกับรางวัลที่ออกสี่ สาม หลักหน่วยนะครับเลขสาม บวกกันแล้วได้สิบหกนะครับเพิ่มไปทีละสามแต้มหก เก้า สอง ห้า กับรางวัลที่ออกเจ็ด เก้าตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับกับรางวัลที่ออกเจ็ด แปด ตัวที่เข้ามาคือเลขแปด ศูนย์ สาม หก เก้านะครับกับรางวัลที่ออกเก้า ศูนย์ ตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ บวกกันแล้วนะครับได้ หก เก้า สอง ห้ากับรางวัลที่ออกเจ็ด เก้า ตัวที่เข้ามานะครับคือ เลขเก้า ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ดเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสี่ตัว เจ็ด ศูนย์ สาม หกกับผลรางวัลที่ออกหนึ่ง เจ็ด ตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด เป็นสูตรใหม่นะครับ ของงวดนี้ เก้าบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์นะครับได้เลขเก้า เพิ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็นสิบสองนะครับเอาตัวท้าย สองเพิ่มสามเป็นห้า ห้าเพิ่มสามเป็นแปด เก้า สอง ห้า แปด สิบหก พค หก เจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักแสนนะครับตัวแรก บวกด้วยหลักพันสองครั้ง แล้วก็หลักสิบของเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง เก้า สอง ห้า แปด หนึ่งครับ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สูตรที่สอง หก เจ็ด แปด เก้า สูตรที่สาม เก้าสองห้าแปด เลขศูนย์ไม่มีนะครับเลขหนึ่งมีหนึ่งสูตรเลขสองมีสองสูตรนะครับเลขสามไม่มีเลขสี่ไม่มี เลขห้ามีสองสูตรนะครับ เลขเจ็ดมีหนึ่งสูตรนะครับเลขแปดหนึ่งสองสามนะครับเอาตัวที่ชนกันสามสูตรนะครับ เลขแปด แล้วก็เลขเก้านะครับหนึ่งสองสามนะครับมาครบสามสูตรนะครับชนกันอยู่ สองตัวนะครับ จะมาไม่มานะครับคุณผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับงวดนี้ สามสูตรนี้ชนกันที่เลขแปด แล้วก็เลขเก้านะครับ สิบหก พคหกเจ็ด ท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ